สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักสิบบน ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางของหลักสิบบนนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดตัวเลขสองตัวนะคะ แนวทางของตัวสูตรนะ อาจารย์จะใช้นะคะ จะมีแนวทางของหน่วยบนคูณด้วยสองบวกสิบล่าง สิบครั้งที่หนึ่งคูณสอง ร้อยครั้งที่สองบวกสองคงที่มีค่าเท่ากับ x และบวกห้า จะเป็นเลขตัวจริงกับเลขตัวแทนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก เจ็ดศูนย์ศูนย์ ระยะทางการเดินทั้งหมด เก้า งวดนะคะ งวดที่เราจะใช้จะเป็นงวดที่สิบ เดี๋ยวเราลองมาคำนวณด้วยกันเนาะ อาจารย์จะเปิดใบตรวจนะคะ เดี๋ยวมาที่ตัว เจ็ดศูนย์ศูนย์ ก่อน ตรงนี้ เจ็ดศูนย์ศูนย์ สำหรับสูตรนี้จะย้อนไปหนึ่งงวด ใช้งวดที่ออก เจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็ สองสาม มาเป็นตัวสูตร เดี๋ยวใช้ตรงไหนบ้าง อาจารย์จะดูให้นะคะ หน่วยบนก็คือเลขเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบล่างเลขสอง สิบครั้งที่หนึ่ง หก สองเป็นสิบสอง ร้อยครั้งที่สองเลขหก แล้วก็สองคงที่ทำการบวกกัน แปดกับสองเป็นสิบ สองกับสองเป็นสี่ บวกหกเป็นสิบ ได้ศูนย์ บวกห้าได้ห้า ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ อาจารย์จะใช้สีนะที่เป็นเลขศูนย์ในแนวทางของหลักสิบที่เราต้องการนะคะ แล้วส่วนตัวนี้ก็แถมมาด้วย อ้าว อันนี้เราก็จะได้ทางของสิบหน่วย ตัวเดียวเนี่ยนะคะ เลขศูนย์ตัวนี้ สิบหน่วย ขยับไปเป็นงวดที่สอง เจ็ดศูนย์ศูนย์ หน่วยบน ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ สิบล่างห้า สิบครั้งที่หนึ่ง แปด สอง เป็นสิบหก ร้อยครั้งที่สอง เลขสี่ แล้วก็สองคงที่ หกกับสี่เป็นสิบ ศูนย์ไม่มีค่า ห้ากับสองได้เจ็ด บวกห้าเป็นสิบสอง ออกสาม เจ็ดเจ็ด หลักสิบที่เราหมายตานะคะเลขเจ็ด แล้วก็มีหลักหน่วยแถมมาด้วย สิบหน่วย แบบนี้นะคะ ต่อมางวดที่สาม หน่วยบนเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบล่างห้า สิบครั้งที่หนึ่ง หกสอง สิบสอง ร้อยครั้งที่สอง เลขหก แล้วก็สองคงที่ สี่กับหกเป็นสิบนะ สองกับสองเป็นสี่ บวกห้าเป็นเก้า เก้ากับห้าก็เป็นสิบสี่ ออกแปดเก้าสี่ วันนี้เราต้องการดูหลักสิบเลขเก้า แล้วก็มีเลขสี่นะคะมาให้ที่สิบหน่วยอีกนะ ต่อไปเราก็คำนวณเหมือนเดิม งวดที่ออกแปดเก้าสี่ สี่สองเป็นแปด สิบล่างห้า สิบครั้งที่หนึ่ง สามสองหก ร้อยครั้งที่สองเลขห้า แล้วก็สองคงที่ห้ากับห้าเป็นสิบหมดไป สองกับแปดเป็นสิบ เหลือเลขหกตัวนี้ยกมาเลย หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ออกห้าหกสาม อันนี้ได้แนวทางเลขหกนะคะ ยังเข้าอยู่นะ ก็มาที่หลักสิบ สองตัวเองนะคะ บางครั้งมาสองตัว บางครั้งมาตัวเดียว แต่ก็ยังเป็นสิบอยู่ คำนวณต่อ ห้าหกสาม หน่วยบน สามสองเป็นหก สิบล่างสาม สิบครั้งที่หนึ่ง เก้าสอง สิบแปด ร้อยครั้งที่สอง เก้า และสองคงที่ แปดกับสองเป็นสิบ หกกับสามเป็นเก้า เก้าสองเป็นสิบแปด ได้แปดบวกห้าเป็นสิบสาม แปดกับสามออกหก แปดเจ็ด อันนี้สิบนะคะ สาธุถ้าสูตรนี้เดินมันก็จะง่ายเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้ามันเข้ามาเดินต่อนะ ต่อมาห้า ห้าหกสาม หน่วยบนสาม เออ ห้าหกสามใช่ไหม ออกมาที่หกแปดเจ็ด เปิดมาหกแปดเจ็ดนะคะ หน่วยบนเจ็ดสองเป็นสิบสี่ สิบล่างสาม สิบครั้งที่หนึ่ง สามสองหก ร้อยครั้งที่สองเจ็ด สองคงที่ สามกับเจ็ดเป็นสิบหมดไป หกกับสี่ก็เป็นสิบหมดไปเลยเลขสองตัวนี้ยกมาเลย สองกับห้าก็เป็นเจ็ดออก สอง สอง เจ็ด อันนี้ สอง สอง เจ็ด ร้อย สิบ หน่วย นี่ค่ะ สองตัวเลยนะ ได้สามตัวเลย สองตัว สองกับเจ็ด ออกมาสอง สอง เจ็ด ก็เลยเป็นสามตัวบนเลยนะคะ เป็นงวดที่สี่ ต่อมาคำนวณต่อเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิม เปิดมา สอง สอง เจ็ด หน่วยบน เจ็ด สอง เป็นสิบสี่ สิบล่างแปด สิบครั้งที่หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง ร้อยครั้งที่สอง เลขสอง แล้วก็สองคงที่ เอาตัวนี้แล้วกัน สองกับสอง เอ้ย แปดกับสองนี่เป็นสิบ สองกับสองเป็นสี่ สี่กับสี่เป็นแปด ได้แปดบวกห้าเป็นสิบสาม ออก สาม แปด แปด นะ แปดตัวนี้นะ เราได้ที่หลักสิบใช่ไหม แล้วก็มีหลักหน่วยด้วย แล้วเลขสามนี้ก็มาที่หลักร้อย โอเค อาจารย์จะเขียนให้นะ ร้อย สิบหน่วยเลย สองงวดติดแหละใช่ไหม สองงวดติด มันมา ร้อยสิบหน่วยเลย ทั้งสองงวด ต่อไปคำนวณต่องวดที่แปด อ่ะนะคะ กำลังมาดีๆเลยนะ สามแปดแปดแล้วก็ดูหน่วยบนแปดสองเป็นสิบหก สิบล่างศูนย์ สิบครั้งที่หนึ่ง สอง สองเป็นสี่ ร้อยครั้งที่สองเลขหนึ่ง แล้วก็สองคงที่ สี่ ศูนย์ หกเนี่ยเป็นสิบนะหมดเลยนะเหลือเลขหนึ่งบวกกับสองก็ได้สามบวกห้าเป็นแปดออกสาม ศูนย์ เจ็ด ที่มันเคยเดินสิบหรือหน่วยหรือว่าร้อยสิบหน่วยมันยังไม่หลุดนะคะสองตัวนี้มันยังอยู่ในในแนวทางของหลักร้อย ซึ่งมันไปสลับกับที่เราเคยคำนวณครั้งที่แล้วมันได้เลขห้าใช่ไหม มันมาหลักร้อยมันก็กลายไปเป็นอยู่หลักสิบนะ อันนี้เราคำนวณได้ที่สิบหน่วยมันก็มาอยู่หลักร้อยอ่ะมันสลับไปสลับมานะคะแต่ว่ามันถ้าคิดถึงตัวสูตรมันยังเข้าอยู่ใช่ไหมนั้นเราก็อยากจะตามดูนะคะอันนี้สามศูนย์เก้านะเราก็ลองคำนวณต่อของงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้เลย เปิดมาหน้าที่ออกสามศูนย์เก้ามาดูหน่วยบนเก้า สองเป็นสิบแปด สิบล่างแปดนะตัวนี้ออกแปด เจ็ดใช่ไหมสิบครั้งที่หนึ่ง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ร้อยครั้งที่สองเลขสองและสองคงที่ เนี่ย แปดสองตัวและสองสองตัวหมดไปแล้วเป็นยี่สิบเหลือเลขศูนย์ตัวนี้ก็ตัดไปหมดไปนะคะเท่ากับยี่สิบแต้มก็เอาเลขศูนย์มาในแนวทางของหลักหน่วยที่เราบวกได้บวกกับห้าคงที่ก็เป็นศูนย์กับห้าออกสามห้าสอง จากที่มันเดินมาสิบทุกงวดแล้วหนีไปร้อยแล้วมันยังกลับมาที่สิบอีกนะคะ เอฟ ซี เอาล่ะมีลุ้นนะ ถือว่าเป็นสูตรเด่นก็ได้นะถือว่าเป็นสูตรเด่นก็ได้ เด่นสองตัวมาตัวหนึ่งอยู่ที่ว่าเราจะวางไว้ที่หลักไหนนะ แบบนี้นะมันก็จะ เออเก้างวดนะจะเป็นหลักสิบสักแปดงวด มาเป็นหลักร้อยหนึ่งงวดแบบนี้นะคะถ้าเราวิเคราะห์ออกมานี้เราคำนวณต่อสำหรับงวดนี้ เป็นงวดที่สิบหน่วยบนสามห้าสองแล้วก็เอาสองมาคูณสองเป็นสี่ สองสองได้สี่สิบล่างออกสองศูนย์ก็เอาเลขสองมาสิบครั้งที่หนึ่งสามสี่เก้าก็เอาเลขสี่มาสี่คูณสองเป็นแปดร้อยครั้งที่สองออกหนึ่งสามสี่ใช่ไหมก็เอาเลขหนึ่งมา แล้วก็สองคงที่ เอาคู่นี้แล้วกันสองกับแปดเป็นสิบหมดไปสี่บวกสองเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เราคำนวณมาได้ที่เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองก็คือเจ็ดกับสองคู่ตัวแทนกันนะถ้าเรา ชอบครบนะ มันก็จะสวยที่เลขเจ็ดตัวนี้ ก็อาจจะวางไว้ในแนวทางของหลักสิบก็เป็นได้หรือใครจะเอาไว้หลักไหนก็ได้นะคะเพราะว่ามันหลุดจากหลักสิบไปแค่งวดเดียวนะคะ แต่ว่าตัวเลขมันยังไม่หลุด แบบนี้เลยเนาะ ถ้าใครชอบแนวทางของครบสามตัวบนนะ เลขเจ็ดตัวเนี้ยมันมีอยู่ในครบสามตัวบน ซึ่งมันจะไม่มีแนวทางของของเลขสองเนาะ เดี๋ยวดูนิดนึงนะ มันจะไม่มีแนวทางของเลขสองแล้วก็ทัวร์ดับระยะยาวก็คือแนวทางของเลขหกเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเจ็ดนะก็เอาเจ็ดวางไว้หลักสิบก็อาจจะจับ จับแบบคิดว่าแบบนี้แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นตัวแรกเลยเอาเป็นเอาศูนย์เจ็ดนะศูนย์เจ็ดห้าแล้วก็แปดเจ็ดห้าเดี๋ยวนะศูนย์เจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าถ้าใครไม่ชอบตัวเหล่านี้ก็เอาจะเป็นเจ็ดเจ็ดห้าหรือว่าห้าเจ็ดห้าก็ได้นะถ้าเราเอาสิบไว้หลักเอาเจ็ดไว้หลักสิบนะมันก็จะมีประมาณสามชุดนี้ถ้าครบครบบนนะกับครบละครบสองตัวบนกับครบสามตัวบนเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะหรือว่าใครจะเอาเจ็ดนี้ไปใช้กับตัวอื่นก็ได้หรือใครไม่ชอบเจ็ดก็จะชอบเลขสองแต่อาจารย์ทำยังไม่เจอนะคะแนวทางของเลขสองส่วนแนวทางของถ้าเป็นแนวทางของเลขเอ่อเขาเรียกอะไรคะเศรษฐีเลขวิ่งหรือว่าเลขเออเขาเรียกข้อข้อมูลบนก็คือตัวตัวของบังคับบนนะเลขที่ชอบมาบนแนวทางของคู่คี่ใช่ไหมแนวทางของคู่คี่งวดนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางของเลขคี่เอาไว้สัมพันธ์กับเลขเหนือเมฆนะคะมันคนละคนละไอ้นั่นกันนะคนละเวอร์ชั่นกันนะก็อยู่ที่คนชอบอ่ะมันมีคู่กับคี่นะแต่ว่ามันก็มาได้ทุกหลักนะมันมันไม่ได้บังคับที่สิบหน่วยนะอ่าถ้าใครชอบแบบนี้ก็ลองดูสองสามชุดนะล่างก็เหมือนกันเนาะล่างล่างก็มีน้อยชุดบนก็มีน้อยชุดสำหรับงวดนี้อ่าตามนี้เนาะเลขที่สวยเราจับจากเขาเรียกอะไรคะครบสองตัวบนเนาะเอาไปปะทะกับครบสามตัวบนเลขไหนที่ไม่มีในสองตัวสามตัวบนก็ถือว่ามันจะไม่มีในสองตัวเช่นกันเพราะว่าอันนั้นมันครบสามตัวแล้วเราเอาสองตัวไปปะทะหาสองตัวก่อนเพราะฉะนั้นมันก็เลยตัดออกไปถึงได้ถึงสองตัวด้วยกันมันก็จะเหลือแค่เจ็ดกับห้าแต่ถ้าเราเอาตัวนี้ไว้หลักสิบมันก็จะเป็นเจ็ดห้าไม่ อาจารย์เคยให้ไปแบบเก้าห้าเจ็ดอย่างนี้ใช่ไหม แปดห้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ดกลับเป็นเก้าเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดห้า อันนี้ถ้ามัน กลับมาเดินแบบงวดนี้นะคะงวดที่สามห้าสองนี่แต่ถ้ามันไม่มาก็อาจจะกลายเป็นแบบโต๊ดหรืออาจมีเข้ามีหลุดนะคะมีเข้ามีหลุด อาจารย์จะค่อยๆลดหน้าจอให้ เอฟ ซี ได้แคปไว้ก่อนสองตัวนี้นะมีความหมายนะคะมันเดินค่อนข้างดีบางครั้งเนี่ยตัวเลขแค่สองตัวมาถึงสามตัวก็ สองงวดเลยนะคะแล้วก็มาสองตัวก็สองงวดนะสาม สองสามงวดนี่เลย บางทีก็ติดตัวเดียวนะคะติดหนึ่งตัวติดสามตัวบนเลย ติดตัวเดียวติดตัวเดียวอันนี้ก็อาจจะมาแค่ตัวเดียวนะถ้าไม่หลุดไปซะก่อนนะคะ อาจารย์ก็ชอบนะคะสูตรนี้เลยนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาตัวเลข ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะคะอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ